หลวงพ่อจง เป็นผู้มีบุคลิกเหมาะสมหลายประการ เหมาะสมจะเข้าบำเพ็ญบารมีไฟหาสัจธรรมอาทิ เป็นผู้มีสัจจะคือ ผู้ซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่น มีจิตใจปราศจากความกลับกลอก พูดคำไหนเป็นคำนั้น ตั้งใจทำสิ่งใด ดันด้นใช้ความภาคเพียรทำไปจนปรากฏผล โดยปราศจากยับยั้ง ไม่มีถอยหน้าถอยหลัง เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยธรรมะ คือเป็นผู้มีอำนาจใจกล้าแข็ง สามารถยืนหยัดบังคับใจตนเอง ไว้ในอำนาจการตัดสินใจปรงใจได้อย่างเด็ดขาด เป็นผู้ซึ่งพร้อมด้วยจาคะ คือมีดวงจิตสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมจะเสียสละได้ทุกเมื่อมีความกล้าหาญ สามารถทุ่มเทแม้แต่ชีวิตเพื่อเสี่ยงเสียแลกกับประโยชน์ยิ่งใหญ่ ซึ่งหากทำไปแล้วผู้อื่นหรือสาธารณประโยชน์ จะพึงได้รับจากการเสียสละนั้นๆของท่าน โดยเฉพาะเมื่อแน่ใจว่าการปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้า ย่อมเป็นเครื่องทำให้จิตใจได้รับความสงบหนีพ้นจากทุกข์ได้ ท่านก็ไม่เห็นแก่ความลำบาก เหนื่อยยาก หรือกลัวเกรง สิ่งใดนอกจากตั้งหน้าบำเพ็ญธรรมนั้นๆ อยู่อย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้มีภูมิปัญญา คือมีความฉลาดสามารถรู้จักสิ่งใด ทำแล้วเป็นคุณงามความดี มีประโยชน์ต่อตนเอง และกับผู้อื่น ควรไม่ควร เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ทั้งเป็นผู้ใช้ความฉลาด บ่มเกลานิสัย ทั้งของตนเองและผู้อื่น อย่างไม่ขาดสาย เป็นผู้มีศีลครบถ้วน ไม่ก่อกรรมสร้างเวร รุกรานรังควานใครให้เดือดร้อน เป็นผู้ใช้ศีล ฟอกใจตนเอง ให้สะอาดประณีตเป็นนิจ แม้แต่คำน้อยไม่เคยติเตียน ให้ผู้ใดต้องได้รับความสะเทือนใจ เด็กศิษย์วัดขโมยเงินที่เก็บไว้ทำบุญสร้างโบสถ์ก็ไม่โกรธไม่เอาเรื่องตรงกันข้าม กลับขอร้องไม่ให้ตำรวจถือผิด เพราะเป็นเรื่องในวัด ส่วนพวกเด็กๆ ก็โดนดุเพียงว่าที่เขาจับพวกเองได้ว่าเป็นคนขโมยเงินของอาตมาไป ก็เพราะ เอาไปแล้วไปแบ่งไม่ยุติธรรม อย่าเอาเปรียบ อย่าขัดคอขัดใจกันสิ จะได้ไม่แตกความสามัคคี เป็นผู้มีสมาธิและฌานมั่นคง เป็นพื้นฐาน หลวงพ่อจงสามารถบำเพ็ญฌานและกระทำบำเพ็ญสมาธิได้อย่างสงบทันที แม้ในท่ามกลางเสียงกระจองงองแง เป็นผู้มีสุขภาพดี ฉันเป็นเวลา แม้จะนอนไม่เป็นเวลา แต่สามารถลุกขึ้นปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ตามกำหนดกฎเกณฑ์สม่ำเสมอ มีอำนาจจิตแข็งขัน จวบจนลุล่วงวัย เก้าสิบสี่ ปี ในปีสุดท้ายที่มรณะเข้ามาเยือน และพาสังขารของท่านไปสู่ความผุพัง ยังคงมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เมื่อเจ็บหนัก รู้ว่าจะไม่รอด ท่านพูดว่าคราวนี้เขาเอาเราอยู่แน่ อย่างไรเป็นหนีไม่รอด จากนั้นก็รอความตายโดยสงบ ไม่บ่น ไม่หวั่นไหวอย่างไรทั้งสิ้น หลวงพ่อจงท่านเป็นผู้รู้ปริยัติธรรม ตามฐานันดรและความต้องการเรียนรู้ให้เข้าใจในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อใช้ปฏิบัติให้บังเกิดความสงบสุข และบรรลุเข้าสู่วิถีแห่งความพ้นทุกข์ พร้อมด้วยใช้เป็นเครื่องกล่อมเกลาบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้อื่นตามควรแก่ฐานานุรูปเหมาะสมตามกาลเทศะ ตลอดจนได้เป็นผู้รอบรู้เจนจบในทางวิทยาคม ซึ่งพระอาจารย์โพ ผู้เป็นพระอาจารย์ได้ถ่ายทอดไว้ให้และท่านก็สามารถนำไปใช้ช่วยปลดทุกข์ทางกายทางใจแก่ปวงชนมากมาย แม้แต่ในมหาสงครามโลกครั้งที่สองสมรภูมิอินโดจีนและสมรภูมิรบในเกาหลีอิทธิบารมีของหลวงพ่อจงก็ได้สอดแทรกมีบทบาทช่วยให้เหล่าทหารของชาติไทยทั้งสามกองทัพบังเกิดพลังใจใหญ่หลวงกระทำการรบได้อย่างห้าวหาญมีชื่อเสียงเกรียงไกรไพศาลเป็นที่หวาดหวั่นยั่นระย่อต่อเหล่าข้าศึกไม่น้อยเมื่อเผชิญกับการรุกบุกเข้ามาปะทะไม้กวาดล้างของทหารไทยข้าศึกก็ล้มตายอย่างย่อยยับหรือถอยหนีโดยไม่คิดสู้บ่อยที่สุด แม้แต่ในวงล้อมของฝูงข้าศึกที่จอมทัพฝ่ายพันธมิตรคาดหมายว่า อย่างไรเสียกองร้อยทหารไทยคงไม่มีทางรอดเหลือกลับฐานทัพ เพราะคำนวณจากจำนวนทหารข้าศึกที่ล้อมทหารไทยไว้กว่าห้าชั้นด้วยกำลังกองรบที่มากกว่าเป็นสิบสิบเท่าไม่มีทางที่จอมทัพฝ่ายพันธมิตรซึ่งทัพไทยร่วมด้วยจะคาดคิดเป็นอย่างอื่นไปได้ และไม่น่าจะเป็นการคาดคะเนที่ผิดไปเลยแต่ทหารไทยผู้ห้าวหาญก็สามารถต่อสู้ข้าศึกทั้งทางพื้นดินและหลบหนีระเบิดที่เครื่องบินข้าศึกทิ้งปูพรมลงมาไม่ขาดสายพร้อมกับต้องบุกฝ่าพายุปืนกลหนักเบาจากวงล้อมห้าชั้นถึงสี่ทิศ หลุดรอดออกมาได้เกือบครึ่งจำนวนทหารไทยเลยถูกลือว่าเป็นกองทัพมัจจุราชกองทัพมหากาฬกองทัพผีสารพัดจะถูกขนานสมญานามมันเป็นการรบในยุทธวิธีที่ฝ่าที่ใจห้าวกล้าวแกร่งอย่างหัศจรรย์เหมือนฝันจอมทัพพันธมิตรรับรู้ข่าวแสนจะพึงปิติปราโมทย์ด้วยอาการตกตะลึงต้องสั่นหัวและถามซ้ำเป็นสองสามซ้ำว่านั่นเป็นรายงานข่าวรับฟังเชื่อได้หรือแต่เมื่อเป็นข่าวชัดเจนมีการยืนยันเป็นหลักฐานจอมทัพพันธมิตรภาคเอเชียต้องเชื่อและอุทานชมลั่นถึงขนาดจอมทัพแม็กอาเธอร์ขอพบผู้บังคับบัญชากองทัพ เพราะอยากเห็นตัวเหล่ายอดทหารไทยผู้เกรียงไกรและจอมทัพแม็กอาเธอร์ก็ได้รู้ว่าเลือดไทยทุกคนระอุไปด้วยความห้าวเหี้ยมหาญคิดเชื่อมั่นกันอยู่แต่ว่าถ้ายิงต้องยิงให้ถูกข้าศึกแต่ข้าศึกจะยิงไม่ถูกเพราะพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า แห่งบวรพุทธศาสนาท่านคุ้มครองธรรมต้องชนะอธรรมไม่มีปัญหา แต่อย่างไรก็ดีทหารไทยที่รอดตายเกือบครึ่งปรากฏว่าส่วนใหญ่ บ้างมีตะกรุดชุดสิบหกดอกบ้างมีตะกรุดโทนบ้างก็ใช้เสื้อพระยันราชสีสีแดงบ้างมีพระทุ่งเศรษฐีดำใหญ่ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกและจำนวนทหารผู้รอดตายเหล่านั้นเชื่อว่า บรรดาเครื่องรางของขลังที่พวกตนมั่นใจในคุณขลังเหล่านี้มีส่วนช่วยชีวิตของตนทหารรุ่นศึกอินโดจีนและต่อมาในมหาสงครามโลกจนกระทั่งศึกษาเกาหลีส่วนมากมีความศรัทธานิยมบูชาสักการะต่อตะกรุดโทนตะกรุดชุดสิบหกดอกและเสื้อยันแดงราชสีห์นำติดตัวเข้าสมรภูมิเพื่อเป็นการบำรุงขวัญ กองทัพไทยทั้งสามเหล่า ขึ้นชื่อว่าเป็นที่รับรู้ของกองทัพข้าศึกไม่ว่าครั้งอินโดจีนมหาสงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามเกาหลีว่าเป็นทหารหาญที่ทำการรบเก่งกล้าที่สุดตายและเสียหายน้อยที่สุดเฉพาะขวัญของทหารได้รับการยกย่องว่าเลิศที่สุดมนต์ขลังและวิทยาคม เป็นเครื่องประสิทธิ์ประสาทให้ผู้ศรัทธาสักการะแคล้วคลาดยิงไม่ออกฟันไม่เข้าตีไม่แตกและบ้างเป็นมหาลาภมหาเสน่ห์มหานิยมได้จริงจังแค่ไหนเพียงไรหรือไม่ หากจะพิสูจน์กันจริงจังบางทีอาจจะกระทำได้ยากเพราะอุปมาดุจดังอิทธิพลหรืออำนาจลึกลับอะไรทำนองนั้น จึงยากจะหาผู้ยืนยันท้าพิสูจน์เป็นผลแตกหักแต่อย่างไรก็ตามความศรัทธาความเชื่อมั่นในอิทธิพลบารมี ของความขลังศักดิ์สิทธิ์ในประการเหล่านี้ก็มีอยู่ในความรู้สึกอย่างมั่นคงของชาวไทยไม่เลือกชั้นวรรณะมานานกว่าพันๆปีฉะนั้นใครจะเชื่อหรือไม่ ก็แล้วแต่จิตใจของคนคนนั้น สมัยเมื่อเป็นภิกษุในระยะสิบพรรษาแรก เป็นระยะกำลังอยู่ในวัยศึกษาหาความรู้หลวงพ่อจงเป็นผู้มีมะ หลวงพ่อจง เป็นผู้มีมานะพยายามและกระตือรือร้นใกล้เป็นผู้สูตรอยู่เสมอเมื่อรู้ว่ามีพระอาจารย์ทรงวิทยาคุณดีเด่นในทางใดก็ขวนขวายไปนมัสการขอน้อมยอมเป็นศิษย์ และหลังจากได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมจากพระอาจารย์โพจนชำนาญต่อมาท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกคือหลวงพ่ออิน ลาสิกขาบทไปประกอบอาชีพทางฆราวาสชาวบ้านส่วนมากของตำบลนั้นและใกล้เคียงซึ่งต่างเริ่มมองเห็นว่า ภิกษุจงเป็นผู้ทรงสมถะสำรวมพร้อมทั้งมีคุณสมบัติแห่งความเป็นอริยสงฆ์ดีเด่นหลายประการประกอบทั้งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อโพ วัดหน้าต่างใน ซึ่งมีผู้เลื่อมใสศรัทธาในวิทยาคุณของท่านมากจึงพากันนิมนต์ให้มาเป็นเจ้าอาวาสเสียที่วัดหน้าต่างนอกแทนพระอธิการอินสมัยนั้นชาวบ้านมีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งเจ้าวาดได้เอง หลวงพ่อจง เมื่อเป็นเจ้าวาดวัดหน้าต่างนอกแล้ว ก็ได้พยายามปฏิบัติตามฐานะได้รับการยกย่องขยับฐานะอย่างเหมาะสม นอกจากบริหารภารกิจเป็นของสงฆ์และของวัด อันพึงกระทำตามสิกขาบทเฉพาะที่เกี่ยวกับชาวบ้านก็ได้สำแดงจิตอัธยาศัยแผ่ไมตรีโอบเอื้ออารีต่อบุคคลไม่เลือกหน้าไม่ว่าใครจะยากดีมีจนหรือเป็นคนถ่อยชั่วจนขึ้นชื่อว่าพาลชน จะก้าวหาหรือขอร้องให้ช่วยงานธุรกิจหรือจะช่วยทุกข์หรือนิมนต์ไปควรแก่ฐานานุรูป และกาลเทศะของผู้ขอเสมอไปด้วยความเต็มใจยิ้มแย้มแจ่มใสท่านไม่เคยปฏิเสธหรือผัดผ่อนมิเคยสำแดงกริยาอ้ำอึ้งไม่พอใจหรือขึ้นโกรธกระทำแง่เงื่อนอิดออดอย่างไร และแม้แต่การกินอยู่ท่านไม่เคยบ่นไม่เคยพูดว่าอยากฉันโน่นถึงเวลาใครถวายอะไรก็ฉันจนอิ่มตามความพอใจไม่มีอาการผิดปกติ ต่อมาอายุได้สามสิบเศษภายหลังจากที่ได้เคยเดินทางบุกดงรกชัดท่องป่า ข้ามภูเขาห้วยและหานเหวไปกระทำนมัสการบูชารอยพระพุทธบาทและเจดีย์สำคัญทุกแห่งในเมืองไทยแล้วหลวงพ่อจงได้ยินเขาเล่าว่าประเทศพม่ามีเจดีย์สำคัญสูงใหญ่คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองท่านก็เกิดความกระตือรือร้นใคร่จะได้ไปนมัสการทันทีแต่เมื่อได้ปรารภขึ้นให้ญาติเพื่อนภิกษุและสงฆ์ผู้ใหญ่ฟังแล้วส่วนมากทักท้วงให้ระงับยับยั้งมิอยากให้ไป ต่างอ้างเหตุผลว่าทางมันไกลนักอีกอย่างเป็นเมืองต่างด้าวพูดกันไม่รู้เรื่องประการสำคัญคือถนนหนทางที่จะไปก็ไม่มีเป็นเส้นทางสายแน่นอน นอกจากจะต้องเดิน วกเลี้ยวเลี้ยวลัดและมุดลอดไปตามดงทึบหรือป่าเถาวัลย์ ไม้พุ่มไม้เลื้อยนานาชนิดด่านแรกสำคัญที่สุดก็คือ จะต้องบุกฝ่าไปในดงพญาเย็นดงพญาไฟ ซึ่งครั้งกระนั้นรกชัด ยามร้อนก็ร้อนจัดยามเย็นก็เย็นยะเยือกและชื้นแฉะ จนได้รับสมญานามว่า เป็นดงฝีหาผู้เดินทางผ่านดงยิ่งใหญ่ทั้งสองซึ่งมีระยะยาวนับเป็นร้อยๆกิโลเมตรมีสภาพถูกปกคลุมไปด้วยไม้ใหญ่หินคมโขดเขา หุบเหวใหญ่น้อยเต็มไปด้วยสรรพสัตว์ร้ายทั้งทวิวาทจตุบาทกับอสรพิษสัตว์เลื้อยคลานร้อยแปดพันอย่างซึ่งหากพลั้งเผลอ ปราจากระวังพริบตาเดียวก็เท่ากับเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่ายิ่งกว่านั้น ในเรื่องหมอเรื่องยาหลวงพ่อจงก็ปราศจากความรู้ผู้จะเป็นเพื่อนเดินทางไปด้วยก็เช่นกัน ฉะนั้นแม้จะรอดจากเขี้ยวเล็บสัตว์จตุบาท ไหนเลยจะรอดจากโรคภัยโดยเฉพาะจากดงใหญ่มหากาฬพญาเย็นพญาไฟ ซึ่งขึ้นชื่อกระชอนว่าเป็นดงผีหาหมาปลาไหลไปพ้น ใครจะชักแม่น้ำทั้งห้ามากีดกัน ขัดคออย่างไรก็ไม่เป็นผลหลวงพ่อจงไม่เถียงไม่แม้จะเหตุผลใดข้าวหักร้างข้อแย้ง เป็นแต่เพียงหัวเราะหึ่ตีหน้าตาเสมือนไม่ได้แยแสต่อสรรพสิ่งที่น่ากลัวสยดสยองตามคำบอกเล่าเหล่านั้นแม้แต่น้อย คำพูดของท่านพูดสั้นๆหุ่นวนตามนิสัย ซึ่งผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกได้ทันทีว่า ลงพูดอย่างนั้นเอาช้างฉุดไว้ก็ฉุดไม่อยู่ ท่านว่าไม่เป็นไรหน้าทั้งฉันก็ศรัทธาอยากไปจริงๆด้วยเมื่อปณิธานมั่นคงไม่เอ็นเอียงไม่ทรุดต่ำต่อเหตุผลของใคร ในใจท่านแน่วแน่เป็นประการฉะนี้การทักท้วงทัดทานมิว่าจะด้วยเหตุผลน่าหวั่นไหวอย่างไรก็ไม่ทำให้ท่านเอ็นเอียงท้อถอย หลวงพ่อจง ปักหลักเจตนาของท่านไม่แคลนคลอนตั้งใจจะไปนมัสการพุทธเจดีย์ชเวดากองไม่ว่าอยู่พม่าหรือมุมใดของโลกก็ต้องไปให้ถึงจนได้เพื่อกระทำ ไตรสรณคมสักการะให้สมศรัทธาซึ่งจงใจใฝ่ฝันไว้ ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อฟังจบแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำ กรุณาช่วย ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ